โอ้โห สนามสองไทยยังหาชัยชนะไม่เจอ โอ้โห ไทยแพ้เซอร์เบียไปได้ยังไงเนี่ยกำลังจะชนะอยู่แล้วเชียว แหมน่าสงสารน้องๆเหลือเกิน โอ้โห ไทยกับเซอร์เบียลุ้นกันแทบไม่ได้หายใจ ใครได้ดูคู่นี้ บอกเลยว่ามันสุดๆ ไทยนำสองต่อศูนย์เซตไม่สามารถปิดได้ มาเซตที่ สาม เกิดอะไรขึ้น ไทยแพ้ไป สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตที่ สี่ แยกมาเล่นอีก ไทยแพ้ไป สิบสองต่อยี่สิบห้า เกิดอะไรขึ้น ต้องมาลุ้นกันในเซตที่ ห้า ตอนเสมอกัน สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ผมนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งดูอย่างเดียว แล้วก็มาเสมอกัน สิบสามต่อสิบสาม ผมดูแล้วแทบไม่ได้หายใจเลยนะครับ ลุ้นจนไทยแพ้ไป สิบสี่ต่อสิบหก โอ้โหชัยชนะหลายครั้งอยู่แค่เอื้อม แต่เราไม่ได้สงสัยไม่ได้พกดวง สุดท้ายไทยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตเสร็จเซอร์เบียไปแล้ว ส่วนคู่อื่นๆ ญี่ปุ่นก็แพ้เยอรมัน สองต่อสาม คู่นี้นะครับถือว่าเยอรมันเก่งมากเลย อีกคู่หนึ่งโครเอเชียหนีบ๊วยนะครับชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตเท่ากับว่าเกาหลีใต้นี่ยังไม่เคยได้เซตเลยนะครับแพ้รวดส่วนวันที่ สิบหก นะครับย้อนไปวันที่ สิบหก คู่บัลแกเรียกับจีน จีนก็ชนะไปนะครับสามต่อหนึ่ง คู่เนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์เออเนเธอร์แลนด์พลิกล็อกนะครับชนะโปแลนด์ไปสามต่อศูนย์แหมของเราน่าจะชนะเนาะก็แคนาดาก็แพ้ตุรกีไปศูนย์ต่อสามนะครับเลยทำให้แคนาดาตกลงไปนะในระดับโลกเอ๊ะแล้วไทยจะตกลงไปหรือเปล่านะครับแพ้เออเซอร์เบียแต่ว่าเซอร์เบียข้างบนเยอะใช่ไหมครับก็คงจะลบไปไม่กี่คะแนนนะครับก็แมตช์หน้าเจอโครเอเชียนะครับก็น่าลุ้นนะครับโครเอเชียรู้สึกว่าเล่นดีขึ้นนะครับช่วงหลังๆก็ติดตามเชียร์กันนะครับ